บุ๊บเลยบุ๊บเลย บุ๊บเลย บุ๊บเลยลงเลย ลงเลย บุ๊บ เอา เร็ว
มันทำอะไรมัน อ๋ออ่าน
ต้มเร่งลึกเลย แต่เร่งต้องเบิ้ลเลยเจ้าหนึ่ง <laughs> โรเรโรจริงตำลึง
อันเลย
นี่โรจริงเนี่ย
อันเลยป้าไปกัน
พอพอแต่งงานเสร็จแล้วอยู่อะ อยู่น้ำเสร็จแล้วเอาขั้นแรกเลย
มันมัน
นะ
มัน
นาพนันไม่แต่ว่า นี่ไม่รู้อยู่ที่นี่จุด
อืมออกไปเลยนะวะเนอะ นะวันปาดกวดใส่ใต้ไปกัน
แต่กระยกว่า
มัน
กระยกว่าได้ใจ แหล่บอกมันเล่น
เออเนี่ยจริงนะเนี่ย
ไม่เคล็ดลับบางที่ยังห้ามไม่พบที่ ตัวเลยยังห้ามไม่พบที่บางที่ ตัวนี้ทำให้เรารุดเร่ได้มา ถึงเว้นขั้นแรกเลยนะ นะ ไปกี่รอบเลย